ดักแด้เวลาตัวมันออกไปแล้ว มันจะเบาๆแบบนี้เนี่ยมันจะเบาๆเสร็จแล้วก็เราก็เอาไปใช้เป็นวัสดุปลูกได้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรได้ ในห้องเนี้ยเป็นห้องมืดจริงๆเป็นห้องมืดแต่เราเปิดไฟเพราะว่าเราเข้ามาทำงาน ในตะกร้าเนี้ยเราจะใช้ กระบะ ใส่หนอนแมลงวันลาย ซึ่งเป็นตัว ดักไอตัวแบบนี้ ตัวเต็มวัยตัวเต็มตัวเนี่ยตัวแบบนี้ กำลังเดินกำลังเคลื่อนที่ แล้วเราก็เอา มาใส่กระบะแบบนี้ แล้วก็กระบะแบบนี้ก็อยู่ใน เนี้ยในตะกร้านี่จะมีสองกระบะ แล้วก็ซ้อนกัน ถึงเวลาเขาออกมาเขาก็จะบินอยู่อย่างงู้นครับ บิน บิน บินอย่างนั้นเลย บินแล้วก็จับ แต่ว่าเขาปิดไฟปุ๊บเขาจะไปที่นู่นครับ ไปที่รูนู้นแล้วก็ออกไปห้องนู้น ออกไปห้องนู้น ห้องที่ติดกันเนี่ยนั่นนะคือห้องที่มีแสง เพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ยเราก็จะใส่ไปทุกวันอย่างเงี้ย ใส่ไอ้ ที่บินออกไปแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยทำวัสดุปลูก ส่วนที่ยังไม่บินออก แล้วก็ทิ้งเขาไว้ก่อน และตัวที่เข้ามาใหม่ก็ต้องเข้ามาทุกวัน ตัวที่เข้ามาใหม่ก็ต้องเข้ามาทุกวันเพื่อหมุนเวียนนะครับมันต้องมีเข้ามาทุกวันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเข้ามามันก็จะหมดรุ่นนะครับ เนี่ยอย่างรุ่นวันนี้เรา ล่อนเอาขุยมะพร้าวไปใช้แล้ว มันก็จะเหลือ สิ่งที่เห็นก็คือ นี่ครับ นี่ก็คือ ตัวเต็มวัยที่เราจะมาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อ อย่างนี้ นี่ครับ ตัวเต็มวัยเหล่านี้ เราก็ให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป แล้วก็ ปล่อยให้เขา เข้าดักแด้แล้วก็บินออกไปนะครับ บินออกไปเพื่อที่จะไปจับคู่วางไข่ อันนี้ก็คือวางอย่างนี้ทุกวัน ถึงเวลาแล้วก็ขนออก ตรงเนี้ยที่เราวางไว้เมื่อวานเนี้ยก็จะมี ส่วนผสมตามเทปที่ได้รีวิวไปแล้วนะว่าเราใส่อะไรไปบ้าง แต่ก็จะเห็นว่ามันมารวมกันอยู่บริเวณนี้เยอะนะครับ ทำไมมันถึงมารวมกันอยู่บริเวณนี้ก็หลังจากจับคู่อะไรแล้วมันก็จะมาวางไข่นะครับ วางไข่มันก็จะอยู่กันบริเวณนี้ เต็มรู เดี๋ยวเราจะเอาชุดใหม่มาวางก่อน เสร็จแล้วค่อยเก็บชุดนี้ออกไป เพราะว่า วันเดียวมันก็เต็มแล้วนะครับ เต็มไม้แล้ว